แต่ที่สำคัญครับต้องบอกว่าคนชื่นชมล่ามแฮงของผมมากครับและวันนั้นครับทำให้วันนี้ล่ามแฮงของเราครับได้รับ สามแสนห้าหมื่น บาท
ครับ ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับเงินรางวัล ผมก็จะนำเงินรางวัลไปซื้อหมูสะเต๊ะกินกับจิ้มจุ่มครับขอบคุณครับ
และนี่คือวิชุทิศคริสเตียโนโรนัลโดและล่ามแฮงฝั่งนู้นเป็นยังไงบ้างครับไปดูกัน
และตอนนี้ผมอยู่ที่กองเชียร์ของ ภัทรบพิตรครับขอเสียงกองเชียร์ภัทรบพิตรหน่อยแล้ว ไม่ได้มาเล่นๆครับวันนี้มาอ้าวอันนี้น้องมามาเชียร์ในวันนี้ใช่ไหมครับมาวันนี้มาวันแรกไหม
มาวันที่สองค่ะ
มีเบอร์อะไรเป็นพิเศษ
เบอร์สิบค่ะ
มีเบอร์สิบด้วยนะครับอ่ะก็ส่งกำลังใจครึ่งหลังหน่อยแล้ว
ก็สู้ๆนะคะ เราจะไปชิงแชมป์ให้ได้
ขอเสียงพันนาทีอีกทีครับ
นะครับ แต่ภาพนี้ยังไม่เห็นแอตเต้นะ นี่ครับ น้องเสื้อส้มหมวกดำครับ แล้วก็มีผ้า มีกระดาษทิชชู่ปิดอยู่ตรงหน้าผากหรือเปล่านั่นน่ะ เออ นะฮะ ต้องบอกว่าคึกคักกันน่าดูครับ เต็มความจุของ ฝั่งในร่มนะครับ อันนี้มองไลฟ์อยู่แปลว่าเดี๋ยวสักพักก็เห็นครับในห้า สี่ สาม สองเห็นแล้วยังไงเห็นไหมบอกแล้วเห็น เออรอสิ่งนี้แหละพวกเธอ
บางแก้วสู้ๆค่ะ ไปเอาแชมป์ด้วยกัน ที่นี่บางแก้วอยากเฟี้ยวก็เลี้ยวมาค่ะ
แต่ไม่เท่านั้นครับไม่เท่านั้นวันนี้ผมอยู่กับอดีตนักเตะราชบางแก้วครับเป็น เอ็ม วี พี ของราชบางแก้วในปี สองพันห้า ครับสมรชัยใบงามครับ เป็นไงบ้างครับเกมนี้อยากจะให้กำลังใจอะไรรุ่นน้องเพราะเราเคยผ่านเวทีนี้มาแล้วครับ
แชมป์เท่านั้นครับที่เรารออยู่ลุยอย่างเดียวครับน้องสู้ๆครับ
ขอเสียงกองเชียร์ราชวินิตบางแก้วครับ
บอกเลยขอเสียงสวนป่าขชาหน่อยแล้ว บอกเลยว่าไม่ธรรมดานะสวนป่าขชาเขาไม่ธรรมดา